สวัสดีครับ ช่องแสงคำเตย ชาแนล มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว เมื่อนี้ พามาให้มานามาเด่นนะ มาเบิ่งของแซ่บอีสาน อาหารอีสานผลไม้อีสาน เบิ่งครับมาอีหยังครับพี่น้องมาอีหยังเคยเห็นบ่แบบนี้ บักเล็บแมวครับ ทิมดูหวานบ่ แต่หวานนี่ได้หรอเบิ่งหน่วย ผลไม้ปลอดสารพิษได้ครับ ริมรั้วเราเอง กินได้ ชิมดูหวานบ่ นี่วิธีการล้างที่ถูกต้องนี่ขยี้ขยี้ งม อืม หวาน แซ่บแซ่บพี่น้องอืมหลายหลาย เดี๋ยวเก็บไปฝากพี่ฝากน้อง เฮ้ยต้นเต็มดินเลย อืมของแซ่บครับ นี่ของแซ่บอีสาน หากินหนึ่งง่ายๆเออหัวหน้า
ผลไม้อีสาน เนี่ย งานนี่
งามๆครับ เบิ่งครับ กินแม่นจากต้นหรอวะฮะพี่น้อง อืม อืมแซ่บอีหลี จังสี่เลย อืม เก็บจากต้นกินได้เลยครับ กำมือคึก ตำกระแสบด้วยครับพี่น้องเคยกินบ่ตำบักแมว ตำกระแสบ ใส่พริกใส่เกลือใส่ รสธรรมดาน่ะแต่ไปไปใส่บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ มัน มันเปรี้ยวของมันนี่แล้วเปรี้ยวในตัวของมันนี่แล้ว นี่วิธีการล้างนี่ไง ถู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  มวมลึด ครับ กินปลาต้นครับว่าไง โอ้ย บ่ได้กินโดนนะ ยุงเทียบโดนไหน นี่ครับ น่ากินเกียชีวิตเขากับ มีความสุขแล้วกินยังไงแซ่บ มาเยี่ยมน้ำ แย่น้ำโลก กินยังก็แซ่บพี่น้อง
โอ้ยทางเทิงก็มีพุ่นน่ะดก
มาเจ็บ เจ็บ แม่ไม่เจ็บ เจ๊แหลม สาวแหลมสาวแหลม ทิมมึงดู แซ่บปะ โอ้คุณ เดี๋ยวสาวแหลมเพิ่นกินโซ่ด้วยครับ กินมึงดู เอาสาวแหลม บ่ได้เบิ่งเบิ่ง
หวานตาค่ะ
มันหวานหรือบ่หวานเนี่ยสาวแหลมก็เฮ็ดหนางสั่นหวานตาสั่นพี่น้องเอ้ย
หวานตาค่ะหวานตา อืม โลคัก
อืม สาวแหลม หวานตา โอ้ลูกซ้ายหลับล่ะลูกซ้าย ลูกๆหลับเบิดแล้วครับอากาศมันดี อากาศดีครับ เย็นสบายลูกๆนอนหลับ มีแตะโตงามนะครับอยู่นี่ เลี้ยงควายไว้กับ เขาเจ้าว่าอย่างนี้เนาะ เลี้ยงควายนี่ สามปีเดี๋ยวมันก็เลี้ยงเขาขึ้นครับ นี่ผมเลี้ยงมาสองปีแล้ว ตอนนี้มีแต่ลงทุนอย่างเดียว ลงทุนกับควาย ซื้อไว้กับหลายแม่อยู่ ซื้อมาสองปีเลี้ยงสองปี ตอนนี้มีควายอยู่สิบ สิบแปดสิบเก้าตัว ขายออกไปแล้วสี่ตัว เหลือสิบห้าครับตอนนี้เหลือสิบห้าตัว นี่แต่แม่ กำลังถอนนะครับนี่กำลังถอน ผสมสั่งอุดรไว้นี่ แม่น้ำโศก นี่ลูกสาวเพิ่นสวยป่ะครับลูกสาวเพิ่น นี่แม่ใหญ่ แต่ละลูกสาวเพิ่น นอนอยู่ข้างหลังเพิ่น โอ้ นี่ก็ลูกสาวเพิ่น นี่เขานี่ลูกของแม่นี่เนาะครับนี่นี่ หน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำ สวยป่ะครับ ไปหน่อย เอาเอาเอาแม่ลูกคู่นี่ที่เพชรกันไปใส่นี่ เอาหยุดหยุดหยุด หยุด มาปิดคลิปเลย หุ่นแม่กับลูกซ้ำกันหน่อยได้ครับ ว่ามันใหญ่กันน้อง นี่ สาวแหลมนี่
ตามแน่
นี่น้องครีมครับลูกสลาผมครับนี่
ว้า
<laughs> ลูกสลา
ไม่
อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้นะครับเนาะ โอ้พามากิน อาหาร ผลไม้อีสานบ้านเฮา
ไม่กองไม่ใช่กองเฟือง
นี่ครับ เฟียงปีนี้ก็ กำลังทยอยเก็บครับได้บ่ทันหลายดอกเป้าหมายก็สี่ร้อยก้อน คงจะได้อยู่สองร้อยอีกสองร้อย คิดว่าสิหาได้อยู่ดอกเพื่อว่า สิได้มาให้ลูกๆเรากินเนาะ กินแต่หญ้าอะไรก็
ไทยตัวเล็กกัน
จากบุญรอดครับ สาวบุญรอดครับนี่สาวบุญรอด น้องบุญรอด ควายน้อยสิบสองวัน นี่อ้ายเพิ่น แม่เพิ่น อากาศเย็นดี อยู่ทงอยู่ท่า ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ กลับมาอยู่บ้านก็ดีได้ครับผมว่า ใช้ชีวิตแบบ มันนอกเราก็สำบาย มีความสุขดี บ่ต้องไปดิ้นรนกับรถติดบ่ต้องไปว่า ติดหม้องใดน้อมื้อนี้น้อ อืม เราก็ปลูกบักพร้าวไว้ได้กิน ม่วงก็มี ปลูกแนวมันกินได้ล่ะครับ นี่ก็ไผ่เราก็เบิด คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแสงคำเตย ชาแนล ให้ได้ครับเด้อขอบคุณสวัสดีครับ